สวัสดีค่ะพี่น้องคะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้กะเข้าวันที่ยี่สิบแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กะ เป็นวันจำหน่ายฉลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดยังบ่มีตัวเลขในใจค่ะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางกับช่องแม่เจสายจวดได้เด้อค่ะพี่น้องคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาค่ะพี่น้องคะมารับชมแนวทางชุดแรกเนาะค่ะแนวทางของแอดฟินิกค่ะแอดสวนแตงนั่นเองค่ะพี่น้องคะสามสิบธันวาคมงวดสุดท้ายส่งท้ายปีค่ะพี่น้องคะ สามตัวเด้อค่ะพี่น้องคะเก้าเจ็ดห้า เก้าหนึ่งห้า สี่เก้าห้า สามแปดห้า สามศูนย์ห้า สองตัวหนึ่งห้า เจ็ดห้าแปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า และ เจ็ดสี่ค่ะพี่น้องคะ ไปกันต่อที่แนวทางของอาจารย์ปรีชาค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะแนวทางของอาจารย์ปรีชาค่ะตามกันต่อค่ะพี่น้องสามสิบธันวาคมหกห้าเนาะค่ะวิ่งลูดที่ แปดค่ะพี่น้องคะเจาะสามตัวเก้า สามแปด ห้า สามเจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด สอง สามแปด แปด หนึ่ง แปด สอง ห้า แปด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง และ ห้า สองค่ะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์ปรีชาค่ะพี่น้องแคป หน้าจอเก็บไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ ไปต่อที่แนวทางแม๊วแม๊วแม๊วค่ะพี่น้องคะสามสิบธันวาคม วิ่งลูดที่สี่ค่ะพี่น้องคะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สี่เจ็ด สี่แปด และ สี่เก้าค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่แนวทางของแอดแพนแพนพารวยค่ะพี่น้องประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคมเนาะค่ะกะสิเป็นเลขตารางค่ะพี่น้องคะกะเข้าแทบทุกงวดเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมากะเข้าหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องคะงวดนี้ให้เด่นมาที่สอง เลขตารางกะสิมีศูนย์มีสองมีสามมีห้า สองศูนย์สองสาม สองห้าสามศูนย์ สามตัวศูนย์สองสามหนึ่งสามศูนย์ค่ะพี่น้องคะ ใบนี้ก็สิเป็นใบชุดสรุปของแอดรัชนกค่ะพี่น้องคะรัชนกมีโชคเนาะค่ะสามสิบธันวาคมเนาะค่ะสิบล่างเด่นที่เจ็ด เก้า ศูนย์หน่วยล่างเด่นที่สองค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งตัวเจาะค่ะเจ็ดสอง เก้าสอง ศูนย์สอง ชุดเน้นมากค่ะพี่น้องคะเก้าสอง ชุดเน้น เจ็ดสอง ศูนย์สองเลขเบิ้ล ระวังเบิ้ลแล้วค่ะพี่น้องคะสองสองค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางพี่ต่ายสาวลับแลค่ะพี่น้องคะสามสิบธันวาคมค่ะ เด่นบนเนาะค่ะพี่น้องคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนาะค่ะคำนวณฟันบนที่ ห้าค่ะพี่น้องคะ สามตัวห้า เจ็ด แปด ห้า สาม เจ็ด แปด ห้า เก้า ห้า แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปดค่ะพี่น้องคะตัดเล่นเนาะค่ะฟันล่างเด่นที่แปดค่ะพี่น้องคะแปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ดและแปด ศูนย์ค่ะพี่น้องเน้น ห้า เจ็ด แปด แปด สาม และแปด ศูนย์ค่ะ ไปตามต่อที่ใบแนวทางแอดประกอบค่ะพี่น้องค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมันหลุดค่ะ มาตามกันต่อค่ะพี่น้องค่ะสามสิบธันวาคม วิ่งที่สองและสามค่ะพี่น้องมาเบิ่งตัวเจาะค่ะศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สาม แปด สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม สี่และ สาม แปดค่ะพี่น้องคะ ไปตามกันต่อใบแนวทางของแอดมาน้อยค่ะพี่น้องคะรวมพลคนรักหวยค่ะพี่น้องสามสิบธันวาคมหกห้าค่ะ แปด สาม หก สาม แปด สาม หกกัน แปด หกและ ห้า หกค่ะพี่น้องคะจุดงบหน่อยค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดซุยค่ะพี่น้องคะสามสิบธันวาคม ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด สามและ สาม ศูนย์ค่ะพี่น้องคะหลายสำนักหลายอาจารย์กะสิให้เลขประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะกะเด่นชนกันหลายสำนักเนาะค่ะสาม ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ ห้า แปด ห้า สาม ห้า ศูนย์นี่เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดกุ้งค่ะพี่น้องคะสามสิบธันวาคมหกห้าเนาะค่ะวิ่งลูดที่ห้า ตัวเจาะค่ะพี่น้องสาม หก ห้า ห้า หก ห้า หก สาม หก ห้า สาม สี่ เจ็ด หกและเก้า ห้าดับสี่ที่ล่างค่ะพี่น้องคะแนวทางของแอดกุ้งค่ะเจ็ด แปด เก้าค่ะพี่น้องคะ ปิดท้ายกันที่ใบแนวทางชุดเน้นน้าอ้วนค่ะพี่น้องคะชุดตัดเน้นๆสามสิบธันวาคมหกห้าเนาะค่ะ แปด สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองและ แปด สองค่ะพี่น้องคะจวดจัดกันได้เนาะค่ะไป หาลอตเตอรี่ได้เด้อค่ะพี่น้องคะถ้าตรงใจเนาะค่ะ ถ้าบ่มักกะผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องคะแอดก็ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะที่แวะเข้ามาติดตามรับชมและรับฟังกดไลค์และกดแชร์ค่ะพี่น้องคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่เจสายจวดเนาะค่ะพี่น้องคะ แอดก็ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆมันๆค่ะพี่น้องคะพ้อกันใหม่คลิปต่อไปค่ะพี่น้องสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำๆรวยๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ